สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกล คนสว่างครับ มาม่วนนำกันครับพี่น้อง เมื่อในงานกินดองครับ งานกินดองลูกสาวพรสกล คนสว่างครับพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อครับเด้อ งานมื้ออื่นครับ งานมื้ออื่น 16 ครับ แต่มื้อนี้กินสนุกสนานกันซะก่อน เต็มที่เต็มที่ โอ้เซล สวัสดีจ้าเซลคนสวย
สวัสดีค่ะ
เอ้ย FC มันถามหาแน่นอนเลยมื้อเนี่ยผู้ใดนี่ครับ ผู้ใดเราเนี่ยหั่นน่ะ
ผู้ใดล่ะนี่
เป็นนางเอกช่องเขาบ่เหรอ
ไปทางคุณโลด
เซลเซลเซลใครเราอยู่ใส่ก่อนเหรอเซลยังก่อนเซลปุ๋ยบ่เหรอ
ใช่เอาแต่คนสวยแต่คนสวยยังไม่ได้
ฮะเซลปุ๋ยขายรถอยู่ใส่ก่อน
ตอนนี้นะคะขายเป็นทำฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ
จ้า
อยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ทำแบบขายที่ดินด้วยนะคะตอนนี้ ใครสนใจก็ทักต้องทักใครอ่ะ ถ้าใครสนใจอ่ะ
อ๋อบอกเบอร์โทรได้ไหมอ่ะ
เบอร์โทรนะคะ 0969609998 นะคะ
อ๋อติดต่อเซลปุ๋ยได้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า วันนี้นายร้อยครับ
เอาพยาบาลตำรวจอ่ะ
คุณพยาบาลคุณพยาบาล ถามความรู้สึกคุณพยาบาลหน่อยเป็นไงมั่งวันนี้
เพื่อจะได้มีสามีแล้ว
เพื่อจะได้มีสามีแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
เพื่อนจะได้มีสามีแล้ว คุณพยาบาลบอก ขอบคุณนะครับที่มาช่วยงาน ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับท่านผู้ชม
ถ่ายอันนั้นด้วย
เบิ่งบรรยากาศมวนมวนๆครับพี่น้องมวนมวนเดี๋ยวพระตะโกนเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงนี้เนาะถ้าติดลิขสิทธิ์การลงมาได้เด้อครับอ๋อสวัสดีครับครูโอ้สวัสดีโอ้คุณครูน่ารัก วันนี้ครูว่างครับเสาร์อาทิตย์ครูหยุดบรรยากาศได้ครับพี่น้องเนี่ยทางขึ้นบ้าน เดี๋ยวพาตะโกนเดี๋ยวพาไปเมืองด้านในครับพี่น้อง เป็นงานแต่งลูกสาวครับพรสกล คนสว่างครับ งามบ่พี่น้อง งานจะเป็นมื้ออื่นนะครับเรื่องงาน 17 ครับเอ้ย16 ครับ 16 เดือน 7 วันอาทิตย์ว่างๆก็เรียนเชิญพี่น้องเด้อครับ เด้อ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าพรสกลบ่ได้เรียนเชิญ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับพอดีเกรงใจนำนะครับ ก็เลยบ่ได้เรียนเชิญ อันนี้เป็นชุดดอกไม้ครับ พระขวัญครับพี่น้องพระขวัญทางอีสานครับอีสานบ้านเฮานี่นะครับพี่น้อง นี่จะเป็นซุ้มดอกไม้ครับ บ้านพรสกล คนสว่างครับพี่น้อง เจ้าสาวไว้เห็นดอกตอนนี้ครับ เจ้าสาวไว้เห็นนะครับพี่น้องถ้าเบิ้งมืออื่นครับ คุณครูครับเป็น ขอบคุณที่ขาเด้อครับครับเด้อเบิ่งบรรยากาศติดตามเด้อเบิ่งงานคลิปหน้า ไปเบิ่งงานมื้ออื่นครับพี่น้องว่าสิเป็นจังได ขอบคุณหลายครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ